โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมดัมมี่แลนด์เหมือนเดิมนะทุกคน พกทุนมาที่ เก้า เอ็ม นะเหลือจากรอบที่แล้ว มีเกมใหม่เข้ามาเว้ยทุกคนนั่นก็คือหมาเฟียนั่นเอง อะไรเนี่ย มาเฟีย อ่านไม่ออกว่ะ มาเฟียเกมใหม่เกมใหม่ ทุนเก้าล้านน่าจะไหลๆได้อยู่มั้ง ไม่รู้ดิ น่าจะได้อยู่แหละ แต่ก็ลองเลยดีกว่ามั้ง จัดเลย แต่ก่อนจะไปเริ่มนะทุกคนก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม แล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับผมท้ายคลิปรอดูได้เลยนะ เข้าไปเลย เอายังไม่ได้โหลด ขอให้ลั่นๆเถอะลั่นให้ผมหน่อย ลั่นให้ผมหน่อย เคเบ็ดแสน เบ็ดหนึ่งแสนจัดเลยหนึ่งร้อยหมุน ลั่นให้ผมหน่อยนะครับสิบมาก่อนมีไว้สวย อุ้ยไม่มีต่ออ่ะ scatter น่าจะสามตัวนะเกมเนี้ย ชึบชึบ ต้องมาแล้วมั้งเกมใหม่เนี่ยเงินมาก่อนเลยหมวกต่อ สวย สวย อุ้ยยังไม่มีเล่า นี่เอาไพ่ไปก่อน ปืนมาเอต่อ ไม่มีต่อ โอ้โหเหลือเจ็ดล้านแล้วอะไรเนี่ยมันหมดเร็วเกินโอ้ย scatter สองตัว เงินช่องสาม เกมใหม่ ชึบ โอ้โหวายไกลโพดเอ้ยได้อยู่โอ้โหนิดเดียว เงินมา เบ็ดแสนเงินมา อะไรต่อไม่รู้ตอนนี้มั่วไปหมดแล้ว ขอเล่าช่องหนึ่ง เล่าช่องหนึ่ง scatter มาใหม่อ่ะ ถ้าจะลงก็ลงสามตัวเลย ถ้าจะลงก็ลงสามตัวเลย มามาเออมันต้องอย่างนั้นดิวะ สิบห้าฟรีเกมมา ได้เห็นกันแล้ว อุ้ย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  คูณสิบสอง โอเค มีวาย โอ้ย คูณน้อยว่ะ คูณน้อย ขอละลั่น ขอละลั่นเด้อ เหลือหกหมุนแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย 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 โอเค คูณร้อยมาเลย คูณยี่สิบห้า สวย ล้านหก บิ๊กวิน น้อยเกิน มาอีก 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 อือหือ โอ้ จบเลย ได้สองล้าน โอเค โอเค โอ้โห วายไกลโพด มาหน่อยได้ไหม ขออีก ขออีก ขอเยอะๆ เมื่อกี้ยังไม่ลั่นเลยอะ ไปแสนเลยนะเนี่ย โอเค เงินต่อ สวย สวย โอ้โห ไม่เปิดสักกล่องเลย กระเป๋าปิดแน่นเลย อย่าให้ผมสะเดาะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้จัก มาหน่อย มาอีก จ่ายผมหน่อยครับ จ่ายผมหน่อยครับ สองล้านมันน้อยไป เหลือห้าล้านแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอ้ เงินมา โอเค ยังไงต่อ ปืน สวย หมวก หวานเจี๊ยบ โอ้โห ไม่มีตัวไหล ไม่มีตัวต่อ โอเค ยังไง โอเคครับ ยังไงต่อ ไม่มีเงินช่องสอง ถ้าเงินช่องสองลงนะเมื่อกี้ ต้องมาแล้วแหละ บอกตรงๆ ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ไม่มาว่ะ เงินช่องสาม อืม โอเค เพิ่งมา เพิ่งมาตอนนี้ เงินช่องสาม เหลือสี่ล้านแล้ว เหลือสี่ล้านแล้ว scatter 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 ไหลอีก คูณห้าแสนสอง จ่ายยังกับหมอ อืม ปืนต่อ หมวก ถ้าไหลได้เล่านะเมื่อกี้ แต่มันก็ยากอยู่นะ โอ้โห แล้วดูมันทำ หมดละ หนึ่งร้อยหมุน เอาอีกห้าสิบหมุน ถ้ามาก็มาไม่มาก็ลา แค่นี้แหละ เคต่อ ยังไงต่อ เอต่อ ยังไงต่อ เกเตอร์ เมื่อกี้มันน้อยไปเปล่า สองล้านเองนะ เบ็ดแสนเลยนะเว้ย ต้องมาแล้วเนี่ย อืม ใจถึงเพิ่งได้ สิบ เปิด คูณสองเองเหรอ หมื่นหนึ่งเอง โอ้ อุ้ย มาแล้วก็จ่ายหน่อยดิ มาแล้วก็จ่ายผมหน่อย ผมจะหมดแล้วเนี่ย เงินมา โอเค คูณแปด ล้านหกอีกแก ล้านหกอีกแก เงินมา เคต่อ โอเค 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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรวยรวยรวย นี่ไง สิบสามล้าน หวานเจี๊ยบ มันมาแก้วะ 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 สิบหกล้าน หวานเจี๊ยบ โอเค ยังไงต่อ หมวกได้ สิบต่อ ปืนต่อ โอ้โห นึกว่าเกตเตอร์จะเข้าอีก หมวก ไม่มีละ ปืน J Q สิบ สวย หมวกหนึ่ง เกือบหลับแต่กลับมาได้วะ แต่ว่ามันไปได้สุดกว่านี้ เอมา สิบเล่า เหล้า เบ้ง โอ้ไม่เปิดสักกล่องเลย อีกสิบหมุนสุดท้าย เงิน เอ หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ รั่วไปหมดละ ลวนลวนระบบลวนละ หมวก เค ปืน โอ้โห ปืนไม่มา ปืน หมดแล้ววะ ต่ออีกสักหน่อย อีกหน่อยนึง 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 ปาเศษ ปาเศษ นี่ไง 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 เปิด เปิด ไม่เปิด งงจัด นี่ไง ปัดเศษก่อน อือหือ โอเคทุกคน พอเท่านี้ดีกว่า เรากำไรแล้ว เรากำไรแล้ว กำไร กำไรมาก กำไรน้อย ถือว่ากำไร มีระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยนะทุกคน แต่ว่าน่าจะต้องเติมนะ อันนี้ ถ้า ถ้าดูไม่ผิดนะทุกคน อืม โอเค ไปดูโค้ดกันดีกว่าทุกคน กดที่เดิมเลยนะครับ ลูกกุญแจทุกคนน่าจะใส่เป็นแล้วแหละ นี่เลยนะทุกคน หก เอ อาร์ แปด เอ็ม เจ็ด ดี อาร์ ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะนะครับ ทุกคนก็โอเค ยืนยันไปเลย เบ้ง นี่ เอาไว้เล่นกันได้ อยากลองหมุนขำๆอ่ะ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ